สวัสดีครับ ผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยวันนี้วันนี้นะครับจะได้มา ดูมาชมนะครับร้านจิ๊บแฮร์คัทถนัดซอยนะครับสี่แยกห้วยไผ่เขาโมนะครับวันนี้ลูกค้าของเราก็ ติดตามมาดูมามา ตัดนะครับครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาเล่ครับ
อะไรนะ
ฮาเล่ครับ
การเรียนเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
อาซาเนีย
อัศนี ตรงบริเวณตรงไหนเอ่ย
ครับผม
อ่าที่เรียนอยู่ตรงไหนเอ่ย
เทคนิคครับ
อ๋อเทคนิคราชบุรีชื่อทะเนศใช่ไหม
อาซาเนียครับ
อัศนีนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ฮาเล่ครับ
ฮาเร่โอ้ น่ารักมากเลยนะครับตอนนี้กำลังตัดอยู่นะครับ น่ารักมากเลยนะครับร้านจิ๊บแฮร์คัทถนัดซอยนะครับหรือนะครับตัดผมชายนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ ช่างของเรานะครับตัดผมดีฝีมือปราณีตนะครับมีจิตอาสาราคากันเองนะครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อม่อนครับ
ฮะ
ชื่อม่อนครับ
ชื่อม่อนอ๋อน่ารักมากครับม่อนครับสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบครับ
อ๋อครับชายไทยนะครับ อ่าเรียนสาขาอะไรครับ
คอมพิวเตอร์กราฟิกอาร์ตครับผม
อ๋อเก่งมากดีมากนะครับ เห็นลูกค้าอีกนะครับอีกนะครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อป่านครับ
อะไรนะ
ป่านครับ
ป่านนะครับป่านชื่อจริงคือตะวัน
ตะวันครับ
อ่าศรีจันทร์ใช่ไหมคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับนี่ครับหน้าตาดีหล่อนะครับ ไม่แพ้ดารานะเนี่ยหล่อ นะครับอีกคนหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเจมส์ครับ
ชื่อเจมส์ อ๋อหล่อเหมือนดาราเจมส์เลยครับตอนนี้กำลังรออยู่รอตัดอยู่ครับ ตัดนะครับด้วยความนะครับ ปราณีตด้วยความเรียบร้อยนะครับด้วยความบรรจงแล้วก็เป็นกันเองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่มาใช้บริการร้านจิ๊บแฮร์คัทถนัดซอย สี่แยกห้วยไผ่เขาโมนะครับ ตอนนี้ช่างของเราก็กำลังตัดอยู่นะครับด้วยความ ปราณีตและก็ด้วยความบรรจงนะครับเราก็ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านที่มาใช้บริการนะครับวันนี้เราก็บริการกันอย่างเต็มที่นะครับบริการแบบเป็นกันเองนะครับถ้ามาร้านนี้นะครับ มาร้านนี้ก็จะมีลูกอมนะครับลูกอมอารมณ์ดีนะครับ หยิบมาได้เลยครับหยิบมาได้เลยมีลูกอมอารมณ์ดีมาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับ อ่าถ้าอ่ายกมาเลยยกมาทั้งกล่องให้เพื่อนได้แจกเพื่อนหนึ่ง ถ้าทานเข้าไปแล้วครับจะอารมณ์ดีนะครับจิตใจดีนะครับอ่าหยิบทานได้เลยนะครับวันนี้นะครับ อ่าก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องนะครับทั้ง สี่ท่านอีกสี่คนก็กลับไปแล้วนะครับวันนี้เราโชคดีนะครับ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตาม นะครับช่อง นะครับถนัดซอย Channel นะครับ ติดตามด้วยแล้วก็ ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ เราจะได้มีอะไรดีๆ ที่จะให้ดูให้ชมนะครับ อันนี้เป็นช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกก็คือ ถนัดซอย Channel นะครับ ช่วงที่สองนะครับ อ่า ถนัดดูนะครับ ตามไปดูความเป็นอยู่แบบบ้านๆนะครับ แล้วก็ช่วงที่สามถนัดกินครับ ตามไปกินนะครับ ตามไปกินนะครับ ตามไปกิน เราชอบทานอาหารอะไรก็ตามไปกินนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณน้องที่มาจากวิทยาลัยเทคนิคนะครับ ที่มาให้การสนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ขอขอบคุณมากทุกคนเลยครับ ตอนนี้กำลังตัดอยู่นะครับ ยังไงก็บอกต่อๆกันไปด้วยก็บอกเพื่อนเลยนะ มาใช้บริการด้วยนะ นะครับตัดแล้วก็หล่อแล้วก็ดูดีนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ